จากเมื่อวานนะครับที่เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 600 วัตต์จำนวน 14 แผ่นปั๊มน้ำ 7.5 แรงม้า นี่แดดจัดเลยนะครับ แดดตอนนี้จัดเลย แล้วก็ขึ้นมาก็ประมาณ 60 เมตร มาดูน้ำปลายท่อกันครับ ดูน้ำปลายท่อกัน ว่ามันแรงแค่ไหน นี่ ก็ 4 นิ้วนะครับ
เต็มท่อ
เต็มท่อเต็มท่อ 4 นิ้ว นี่น้ำก็ปล่อยทิ้งไป ตามคลองธรรมชาติ นี่ ไปน้ำ จากการใช้น้ำมันวันหนึ่งประมาณ 2,000 บาท ตัวนี้ก็ออโต้ตามพลังงานแสงอาทิตย์เลยครับ อันนี้เครื่องยนต์นะครับ อันนี้ท่อเครื่องยนต์ แรง สนใจก็ติดต่อสอบถามเราได้นะครับ ทวีไฟฟ้า 0899129439 หรือ 0897455926